แถวด้วยค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูปฏิบัติ
อ่ะนักเรียนนั่งลงลูก ขอชมเชยนะครับนักเรียนกิจกรรมที่ดีๆขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับนักเรียนกับ7นาทีที่ผ่านมานะครับเป็นการแสดงออกซึ่งความการเคารพสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับนักเรียนทุกคนทำได้ดีนะครับแล้วก็อยากให้ทำได้ดีทุกวันแล้วก็ขอเสียงปรบมือสำหรับผู้นำครับ ขอเสียงปรบมือนะลูกให้กำลังใจหน่อยนะครับ ครับผู้นำนะครับอย่างพี่วาสนานะครับนักเรียนก็ตอนนี้ก็ได้โควต้า สาเหตุหนึ่งนะครับก็คือพี่วาสนาเนี่ยเขายื่น folio สิ่งที่พี่วาสนาทำเมื่อกี้ นะครับนักเรียนสิ่งที่พี่วาสนาทำเมื่อกี้เรื่องของการนำเสนอคำศัพท์เขาทำมา1ปี1ปีที่เขาทำเขาเอาลง YouTube นักเรียน คลิปต่างๆที่เป็นความสามารถต่างๆที่วาสนาลง YouTube และเอาลิงก์ YouTube นั้นไปใส่ใน portfolio ตัวเอง ในที่การยื่นพอร์ต ในวันที่สัมภาษณ์พี่วาสนาเล่าให้ฟังว่า เขาไม่ถามอะไรเลยเขาถามแค่ว่าทำไมถึงอยากเรียนโลจิสติก นะครับ พี่วาสนาก็บอกว่าชอบเขาถามว่าแล้วไม่สัมภาษณ์อะไรไม่หรอก เขาบอกไม่หรอกเพราะดูใน folio แล้ว ลิงก์ต่างๆกิจกรรมต่างๆนักเรียนพยายามที่จะทำนะครับเพื่อที่จะสะท้อนถึงคุณภาพเรานะครับเนาะดังนั้นนะครับพี่คุณครูขอฝากพี่วาสนานะลูกนะ ถ่ายทอดสิ่งนี้ให้น้องต่อไปนะครับในโครงการภาษาอังกฤษนะครับเรียนนะนักเรียนครับกิจกรรมวันนี้คุณครูอยากจะทดลอง อ่ะนักเรียนลองพูดสิครับคำว่าใช่ พยักหน้าด้วยใช่ ไม่ใช่ เอาใหม่นะคราวนี้พูดคำว่าใช่แต่ส่ายหัวไหนพูดครับใช่ ส่ายเยอะๆใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่พยักหน้านะ แต่ละแถวหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากัน หันหน้าเพื่อนหันหน้าลูกหันหน้าหันหน้า ถ้าเพื่อนคนไหนผิดนะบอกให้ยืนขึ้นเลยนะชี้เลยนะชี้เลยนะเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัวหันหน้าหันหน้าลูกนะ ถ้าใช่สองสองสองใช่ถ้าใช่ ให้ส่ายหัวเอาใหม่นะทดสอบนะครับ วันนี้เรากินข้าวเช้ามาใช่หรือไม่ ถ้าใช่นะครับให้ส่ายหัวถ้าไม่ใช่พยักหน้านะเอาใหม่เอาใหม่ เตรียมพร้อมนะครับ วันนี้ฝนตกใช่หรือไม่ เอ้ยใช่ใช่ส่ายหัวใช่ส่ายหัว เราเป็นคนกรุงเทพใช่หรือไม่ <laughs> เราขับรถเบนซ์มาโรงเรียนใช่หรือไม่ เอ้ยโกหกอ่ะมันใช่ยังไงใช่ส่ายหัวนะไม่ใช่พยักหน้า เมื่อเช้าเราตื่นตั้งแต่ตี 1ใช่หรือไม่ เอาคำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย พ่อเราเป็นเศรษฐีเจ้าของ Google ใช่หรือไม่ <laughs> อ้าวหันหน้ามาถามคุณครูลูก คราวนี้เอาปกตินะถ้าใช่ให้พยักหน้าถ้าไม่ใช่ก็ส่ายหัว นักเรียนเป็นเด็กดีใช่หรือไม่ เอาธรรมดาลูกธรรมดาใช่ นักเรียนเป็นเด็กไม่ดีใช่หรือไม่ ไม่ใช่ นั่นเลยครับเปรียบเทียบสองอย่าง ครั้งแรกกับครั้งหลังนักเรียนว่าอันไหนง่ายกว่ากันครับ อันหลังใช่ไหมที่มันตรงความจริงที่เราเคยใช้ใช่ไหม นักเรียนครับคุณครูกำลังจะบอกคุณครูเห็น นักเรียนหลายคนที่ไปคบนักเรียนที่ไม่เรียนหนังสือที่ไปคบรุ่นพี่ แล้วคราวนี้นักเรียนทำอะไรลงไปอ่ะเกรงใจเขา มันก็ไม่ต่างกับสิ่งที่นักเรียนทำครั้งแรกนักเรียนฝืนใจตัวเอง ทำทำไม เขายื่นบุหรี่ให้แทนที่จะบอกว่าคุณครูสอนมาบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีมันเป็นประตูสู่นรกซึ่งมันจะทำให้เราติดยาหรือติดอย่างอื่นไปมากมายแทนที่จะปฏิเสธแต่เกรงใจเขาสูบบุหรี่ไหม สักปืดก็ได้ ไปเอาพอร์ตมาดูดไปเอาอะไรมาดูด โดยเฉพาะพอร์ตนะนักเรียนคุณครูให้ความรู้เลยนะการสูบพอร์ตมีโอกาสที่ปอดจะติดเชื้อและทำลายถุงลมในปอดมากกว่าสูบบุหรี่ ส่วนการสูบบุหรี่นั้นมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งมากกว่าเป็นโรคถุงลมโป่งพองเพราะเดี๋ยวนี้เขาใช้ยาฆ่าแมลงแรงนะครับสาเหตุที่พอร์ตทำให้ถุงลมเราอักเสบได้ง่ายเพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าสูบบุหรี่เนี่ยมันแค่ แล้วมีก้นกรองแต่พอร์ตนะครับมันทำอย่างนี้ครับ มันเข้าปอดทันที มันเข้าปอดทันทีเลยนะครับมันไม่ผ่านอะไรเลยนะครับถ้าไม่เชื่อนักเรียนลองทำปากห่อๆครับแล้วพูดคำว่า เย็นที่ปอดไหม นั่นแหละสารเคมีลงไปที่ถุงลมในปอดเรียบร้อย เรียบร้อยครับนักเรียนดังนั้นใครที่สูบพอร์ตมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งในปอดเยอะมากนะครับนักเรียนคุณครูฝากไว้ ดังนั้นวันนี้สรุปกิจกรรมที่คุณครูอยากจะบอกเราก็คือนักเรียนครับ นักเรียนอย่าฝืนใจตัวเองสิอะไรไม่ดีอะไรที่มันไม่ใช่นักเรียนพูดอย่างมั่นใจว่าไม่เอาไม่ใช่ไม่ดี ไม่ เราเกรงใจเขาอ่ะก็ได้ มันก็ไม่ต่างกับที่นักเรียนพูดคำว่าใช่แต่ส่ายหัว ไม่ใช่แต่พยักหน้าสุดท้ายแล้วนักเรียนก็จะสับสนและนำความ ลำบากมาสู่ตัวเองดังนั้นนะครับคุณครูขอฝากแง่คิดไว้สำหรับนักเรียนนะครับนักเรียน อะไรที่มันไม่ดีก็บอกไม่ดี ไม่ต้องไปเกรงใจใคร ชีวิตเป็นของเรา เราต้องเดินนำด้วยตัวเอง อย่าให้ใครมาชักนำเราได้นะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับนักเรียนปิดเทอมนี้มีกิจกรรมที่นักเรียนจะทำมากมาย อย่างหนึ่งที่คุณครูเป็นห่วงก็คือเรื่องของการสวัสดิภาพ ไปขับรถขับลา ไปเล่นน้ำเด็กจมน้ำอย่างเงี้ยคุณครูไม่อยากให้เกิดขึ้นสิ่งเหล่านั้นนะครับ